กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อ สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยพุ่นแหละเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อีพ่ออีแม่ทางอเมริกา เนาะ แคนาดา ออสเตรเลียฝรั่งเศส เยอรมนี แอฟริกาใต้แอฟริกาเหนือขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือพี่น้อง <laughs> สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน เว้าไปแล้วบาดฮอดขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือพุ่น จนมาฮอดครัวเขาครัวอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ยอ้าวสบายดีคือกันอีกอะไรก็ดี เนาะกำลังพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนก็ ถ่ายถามกันเข้ามาว่าถ้าเบิ่งสวนผักเจ้าอยู่เด้อว่าซั่น เนาะถ้าเบิ่งสวนผักพอเพียงเจ้าอยู่ มันสิเป็นสวนผักพอเพียงหรือเป็นสวนผักเพียงพอล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งนำกันแต่ว่ามันฮอดไสมันไปฮอดไสดอกกำลัง หากะสิขุดแปลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิเฮ็ดแปลงเพราะว่า มันรอรอรอตะนางเดี๋ยวนี้นะ <coughs> รอตะนางน้ำเวียดนี่ไปหาซื้อใส่ก็บ่ได้ตะนางนี่ก็ได้โพดโพรว่าอึดอีหลี เลาะถามเซโน ถามอยู่เซโนนะถ้าเข้าห้านได้ก็บ่มีมันมีแต่ตัวสั้นๆ มันมีแต่แบบดำๆ กับแบบยางเขียวนะแล้วมันสั้นบาดนี้เฮาไปจากได้แบบบ้านนั้น โนนสูงเพิ่นนั่นแหละแบบของน้องชายเพิ่นน่ะ มันสูงอ่ะนะมันยาว ท่วมหัวพี่ เป็นตะหน่างยางคือกันน่ะก็ดี เนาะ แต่มื้อนี้น่ะสิมาเฮ็ดแปลงก่อนสิมาขุดแปลงก่อน อ่าที่ขาดบ่ได้ก็คือหลักๆเลยก็ ที่เฮาสิปลูกนี่คือต้นหอมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้นหอมผักชงผักชีพวกนี้แหละ มะพริกมะเขือนี่ประมาณนี้แหละเนาะ ก็มักลงมักเล่นก็มาปลูกแล้วนะ
ประมาณนี้แต่ว่าข่อยปลูกทุกอย่าง
อืม
สบายดีพี่น้องบ่ทุกคนเนาะ ปลูกมะบวบมะอึ
มันสิปลูกหมักบวบนำว่าซั่น
ถั่ว แตง
ซ้อนแต่ใบกะเพรานี่แหละเนาะงามเนาะ
ใบกะเพรานี่ทุกคนก็มาปลูกข้างใน
อืม ใบกะเพราที่คนก็มาปลูกข้างในนางว่ะ
งาม
มันหลายได้ใบกะเพรานี่พริก
ใบกะเพราอยู่เดินนะเดินในเฮือนเฮานี่บ่อึด
อยู่ทางข้างนะครับหลายต้นเนาะ
หลาย
ทางข้างต้นข้อนะก็หลายต้นขนาดเลย
หลาย ที่หลานให้ทุกวันนี้ของในมันปลูกลงเลย
อืม
ทั้งหลาย
อันนี้ต้นมักเล่นสองต้น เอามาแต่บ้านนาโมงคือกันนะที่ก็ดี ขอเพิ่นมาได้เพิ่นปลูกหลายแล้วมันถี่กันก็เลยสไลด์ขอมา ส่วนว่าข่านี่มาแต่โนนหัง คนมีข่า สาลายขุดคุมหมักพริก สาวเฮาน่ะขุดนานพักพี่น้องเอ้ย
แบ่งกัน
ดินมันแข็งขนาดเลยดิ
อ่าได้
เนาะ เกือบสิได้นานหนึ่ง หากะแล้วนานหนึ่ง
ก่อนนั้นได้สิบคุ้มเลย
อืม แดดบดกับไข่อยู่
เฮ้ยฮ้อน แดด คือใส่เกิบมันนี่คักแท้ ฮะ <laughs> หมักแตงที่ปลูกข้างในนะหมักแตง เห็ดหมักแตงเห็ดเป็นร่องอะเนาะ เห็ดเป็นร่องเห็ดเป็นคุ้มวะ ฮะ
เออจะพูดเป็นร่องนะ
เขาว่าเห็ดเป็นร่องเห็ดเป็นคุ้ม
เวลาผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้พี่น้องเอ้ย โอ้โหมือด้านไปเลยเนี่ย มันก็ได้สามมันนาน นานพักมันก็ได้สาม มือด้านไปเลยดินแข็งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ คล้ายๆดินโพนเลยอยู่นี่ มันจะเป็นโพนเนาะคล้ายๆโพนนะ
เจ็บมือไปเลย
เจ็บมือ อืม
เริ่มถอยหลังมาแล้วป่ะมันแดด แม่นถอยหน้าแล้ว เจ็บถอยเลย โอ้ยได้ได้ได้หลายคุ้มแล้ว ถ้าเรามาเป็นตัวอย่าง เอาคิดเลย เราไปอยู่ รอเจ็บคุ้มนะ คุ้มหมักถั่ว คุ้มหมักอื้อ
ใช้คุ้มมักบัว
คุ้มหมกบัว นี่ได้หรอ แม่นเบิดนะหมกบัวนำไปเบิด หน้ามันก็
แดดพี่น้องเลยเหมือนแดด แต่ว่ามันลม บ่แดดจ้าอะไรแดดลม ไปแล้วมอสองโซน นี่คือสาวเลย อืม ฮะ อะไร หุ่มเพี้ย
เด็กแง่เป็นหมา
หาแนวมันไหน
โอ้ยหลายตลาดเต่าหาพัน
ไปลง
ที่อันเด้เขาให้เขาซื้อน่ะ หาพัน โอ้ลูกเราอะ นอน เมื่อที่มาปลูกว่า เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบแล้วเฮากะ โอ้สุดแล้ว เอาล่อนเฮาก็ได้สามนาน สี่นานนี่เนาะ เศร้าเมื่อยก่อนจังหน่อยพี่น้องเอ้ยเมาแดด
เมาคือกันนั่นแหละเขากัน
อัน เฮาสิคุดนะนะ
ด้านไปเลย
หางมักพริกนี่เนี่ยพ่อแล้วแหละ เฮาสิคุดนะนะบาดนี้ คุดปู มักแตง
พอแล้วก่อน
ไป อันไหน
ของกูทำครบแล้วก็
ของปลูกนะ ยัง ยังสิหามาเพิ่มสิปลูกจนเต็มสวนนั่นนี่แหละ ต้องห่วง
น้อยโพดจักส่วนเนาะ
จาก คันว่ามีอันตะนางขยายออกไปเพราะว่ารักเขายังหลายอยู่ ย้ายออกไปแล้วก็เขาก็ปลูกแตงอย่างเดียว ในความคิดของเขาเด้อพี่น้อง เขาอยากปลูกหมักแตงละลายหมักแตงจริงนะ เพราะว่าของเขาหมักกินเนาะ มันแซ่บ ของหมัก ปลูกกินเองซื้อเขา ซื้อเขาก็เปลืองเงินบ่มีเงินซื้อ ปลูกกินเองมันกินอิ่ม
บ่มีดอกส่วน
ซื้อกินนะ นั่นอีหยังก็ บ่อิ่มจักเถื่อกินบ่เบื่อจักเถื่ออีก อันนี้ปลูกกินเองเลยกินให้เบื่อเลย
ที่จะบ่ยากคุณแล้ว
ฮะ บ่มีบ่มีสิบ่แตงช่วงนี้นะ คันแม่นถ้าปลูกได้นี่ขายดีขนาดเลยเด้ คันปลูกได้นี่
ไม่นะบ่เฮ็ดดอก
หน่วยละสิบพันนี่ก็หัวเนาะ <laughs> ผักโม่บ่ปลูกบ่ลัน
อยากปลูกดูมังโม่ก็นี่มันหัก
หักยัง
ที่มันแคบโพด
ปลูกจากช่องคุ้มพอได้กิน
เออ ลองเบิ่งเฮ้ยกันมีในมัน
มี บ่ยากของในมันนะ
เอาพอได้กินนะครับพอได้ยายากแล้วพอ มังโม่น่ะ ปลูกหลายบ่ได้ดอกสู้บ่ไหว
เป็นหยัง
มันเมื่อย เมื่อยคั่ว มันต้องเอาจริงเอาจังได้มังโม่น่ะ
มันปลูก มันปลูกยากของโมนะ
ปลูกเล่นๆบ่ได้ได้ต้องปลูกอี
ได้กินได้กินได้ได้ได้กินเบิดอะไรปลูกอิหยังก็ดี
ปลูกมังโม่จักสี่ห้าคุ้มนี่ก็ดีคือกันได้
บ่ฮอดแล้วฉี่หาคุมมันสิพ่อบ่
เผื่อไว้
เชื่อว่าหยัง
เอาเผื่อมัน ตายมันยังอะไรเลย
ปลูกโมปลูกมี
ตัวบ่เป็นมากตัวบ่เป็นเขา
เออจะขุดแถวนั้นโลดจ้ะหมักโมขุดคุ้มใหญ่ๆนี่ จะนั่งได้เก็บในมันไหวอยู่บ่เนาะ
โม่นะ
อืม ซื้อมากินดิเอาในมันแห้ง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 ปลูกแห้งคือแห้งออกไว <laughs> กินแล้วมาเสียบโลดนะโอ้ยคัก
งามบ่
งาม ก่อนปลูกในคันนานะเขาบ่ได้กินซ้ำปลูกหลายมันเพีย
แค่ตะลุกก็แหงบ่ได้กินน้ำจักมา
โอ้ยบ่ได้กินกับยาแล้ว
โอ้โห
ได้กิน กรอบกรอบในแค่ตะลุกนะ แค่ตะลุกจะปลูกนะเพราะว่าบ่มีหมาก มีแต่ของข่อยอะไร งามซื่อๆ <laughs> งามหาหมากบ่เจอ
โอ้ยกินน้ำเย็นจะไป
อยากกินน้ำเย็นก็อด เพราะว่าไม่มีตู้เย็น ชัดเจนนะ
มันฮ้อนอยากกินน้ำเย็น
กินน้ำ กินน้ำในถังรถเฮานะพี่น้องเอ้ย บ่ได้แช่ยงแช่เย็นดอกตู้เย็นยังบ่มี จดเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยจักแม่นจักชั่วโมงแล้วยังบ่แล้วอยู่ อันนี้ข้างมักถั่วเอ้ยกระป้างมักถั่วเฮาอันนี้ รู้สึกว่า <laughs> ครัวเนี่ยมันสิน้อยโพดแล้ว อันนั้นก็อยากปลูกอันนี้ก็อยากปลูกบาดนี้เฮาบ่มีบ่อนสิปลูก ฮอดสิบ่พอพุ่นแหละ เนาะ อันนี้ว่าสิปลูกมักแตงอีก ปลูกมักแตงจากกระปางหนึ่งพี่น้องเอ้ย แตงข้างเด้แตงข้างแล้วก็มักแตงจริงเฮาสิปลูก โอเคพี่น้องเนาะ ไว้ถ้าเบิ่งพุ่นแหละบาดเฮาปลูกพุ่นแหละเฮาสิมีสิมีหยังแหน่ในสวนเฮานี่เนาะ ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
มาเบิ่งผลงานเบิ่งผลงาน
ผลงานน่ะต้องรอสักพักหนึ่งถ้าเบิ่งว่าสิปลูกหยังพุ่นแหละ
จบการเกษตรมาได้นี่พี่น้องเอ้ย
เกษตรหยัง
เกษตรนวมินทร์
<laughs>
จบการเกษตรมา
ตอบแสงแดดเนาะมันสิเป็นมืด
ไปพอใหม่กินหนาพอแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะ การรุ่นนำการโลด
ว่า
เอาสิเนรมิต เดินเนี่ยเป็น เป็นเดินสีเขียวพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเดินสีเขียวอะสัก
สวนผัก
มันเป็นเดินขาวมันเป็นเดินแห้งมันนี่มันเป็นเดินสีเขียว เต็มไปด้วยพืชผัก อาหารการกินเนาะ
อยากกินหยังมันเข้าสวนเฮาโลดบ่
ไปแล้วเพราะว่าระยะห่าง สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย